ຮັລໂຫຼ.
ตามสดออก ตะกี้อะ นี่ผมบอกไม่ได้
ผมวิ่งเนี่ยตัวมาขนม
บัตรอันนี้งบประมาณ
35
อ๋อ มีกลัวกระแทก
เนี่ย มันเป็นตรงเนี้ย
แล้วทีนี้ค่ะ
อันนี้หมดครบเนี่ย
โอเค
มันเยอะอะ อะไรมันอยู่
เนี่ย หมดแล้วเหรอ
ไม่ใหญ่วะ
ใหญ่
เออ
สามถุง
นี่มันตกนี่มันนี่ตกนี่มันนี่
จ้ะ โอเคเนี่ยเนาะ
ใหญ่มากเลย
จะได้ส่งไปทีเดียว แต่ว่าหมดแล้ว
เขาจะแอมหมดแล้ว
ได้ เอ็มมีสามถุงเลย ลงเลยนะ
ตามเลย
แต่จะหมดสองกล่องเนี่ย ปกติมันแค่สองถุงก็ได้แล้ว แต่ว่าอันนี้เนี่ย
อันนี้มวย มวยบนร้อยห้า
ถ่ายรูปส่ง
อันนี้มวย
คาโก้อะไรเนี่ย
คาโก้เดิมค่ะ คุณลุงขนส่ง
ไม่
อันนี้บนร้อยแปด อันนี้
นี่
ตัวนี้นี่เหรอ
ที่เดิม
จ่ายฟรี
ยายบ้านมาเยี่ยมเนี่ย เนี่ยขนส่งตรงนี้เคยส่ง
ก็ใช่หมดเลย
ส่ง ส่ง ขนส่ง เสร็จแล้วก็โทรให้มา
อ๋อเหรอ งั้นดีกว่า
ดีกว่า ว่ามันใหญ่มันใส่
ใช่
ไม่ได้
នេះទៅ
นี่
ពណ៌
นี่เอาอันนี้
ไป
ហ្នឹងហើយ
แต่
520
760
ไปคนไหน
ให้ดอกไม้
អានេះនេះ36យកចង្កេះលេខណា
สามพมวยเหรอ
អូខេ
อายุเอ้ยกะโลประมาณ
1គីឡូ
สามประมวยก็เลยสามประมวยเลย
យើងស្លៀកខោខោធម្មតាលេខ36ចានេះយកលេខ ប្រហែល
อ๋อนี่ก็เลยเนี่ยเลขสามประมวยเลยเนี่ย
យក34នេះអីចានេះ30 31យកលេខ30ណា
ปวดไหมปวด
យើងស្លៀកខោតែចាចឹងលេខ36
แล้วมาสูงเราปกติ36คือ32ค่ะใช่เนี่ยเขาค่ะแล้วบอก32
30มันหน่อยอะกูเอา32มันใหญ่
ลองเต็งไปถ้าออดบานมาดูเลขมา
จ้ะ
អូយមកដល់តាម វា
ไม่ ข้อมือเนี่ยมือเลขเนี่ยคือออดเพราะว่าอย่างออดคือเลขก็มือกะโหลก
มันกะโหลกอะ6 กะโหลก
เขา 6กะโหลก3 ปีถ้า8กะโหลก3ประมวย กะโหลกประมาณไป
តែយេបើយក34មក34
เอาไหน
គឺអាធ្វើអត់មាននេះដល់
เออ3วันนะ
ទៅបាយបាយអីហ្នឹង
เอาเนี่ยไม่ไปจ้ะ
เนี่ยไหน
เอาเนี่ย
បើចាំគួរចាំទៅណា
เนี่ยให้มือตีเลข
34មើលតាម
นี่ธรรมดาเต็งพยานต้องเมืองกะโหลกเมืองกะโหลกประมาณกะโหลกจะได้มามือเพราะว่าอ่านเตมันเลข6เนี่ยเลข
ខោកបយលេខ36
มันต้องเต็งเลข3คน3ประมวยเลยเนี่ยนะเจ๊มาเต็งเลข3ปีมันคือกะโหลก50 60นะ
เอามาละ34
คมไหม
34
ถ้าทมเจ๊ต้องมีมือ3ปี
34យក34
นี่3บวช
3 ปี3 ปี
អូធំ
ทมก็จะ3ปีแล้ว
3 ปีចឹង
เออ3ปีแล้วว่าเลขของปัญญาห้ามันเตะ
បាន
อันนี้บานไปด้วย
នេះ
เรียนแต่ซัวไม่ใช่
អូយតែទួណាទៅខោខុសគ្នា
มาแบบนั้น
แต่ว่าถ้าเตรียมมืออันนี้บานก็คือหมอนว่ามันกะโหลกของ
3 ปีបានយកទៅវាស់មួយខោក្រោយ
ขอไอ้
គាត់
วันนี้แหละอันนี้สแกนให้นะ
អីមិញ
โยให้วันนี้โยให้ถ้าจะเป็นเจ็ดกับบาทเป็นเจ็ดบาท
គេថាទៅបានដល់នេះចាំយក
โดบานนะ
វាស់ហើយយកទៅវាស់គ្នា
โดบานแต่ว่าสำคัญว่าเลขเรือออดติดหมอกของ3ปี
អត់បានទេ
โอเคเอาลงเลยเดี๋ยวนี่
មួយទៀត
โอ้ยไม่เจ็ดเลขประมาณได้คำขวัญอ๋อโอเคโอเคโยโยปัวได้กินอะไรมาโปรตีนยังตีขวด
กลัวน้ำไม่เพี้ยนกลัวกาแฟโอนติน
สี่คน
អឺគាត់ហ្នឹងតែគាត់ហ្នឹង
เก็บเลย
តាមពីណា
จะสามขวดนะ
ไม่ได้เนี่ยหรอ
អេមិញគាត់អានោះ30គុតដែរ
แล้ว3 ปี
3
3 ปี
3 ปี
เดี๋ยวจะลองเลขนะเจ๊
อันนี้ได้3 ปี
มันเรียนไม่ไป
ถ้า3 ปีเรามองก็ต้องโยงหมดนี่3 ปีเลยเนี่ย
មើលសិន
ไม่คนไม่เนี่ยหรอก
តែខុសតែកោ
นี่เนี่ย
ចាញ់
อ๋อเจ้ากับโก้นะก็ต้องเต็ง3 ปีมวย3คนมวยนี่เนี่ยได้เป็นมวยมวยเนี่ยต้องดูเลขเนี่ย
ของมันเนี่ยแม่นเนี่ย
นี่
จะ
เจ๊เจ๊เจ๊ก็ละมอง
เออแต่ต้องเก้าเลย
អាយ៉ាខ្ញុំយកមួយទៅយក30
เยอะแล้ว
นี่นี่เอาดิ3 ขวด
ទៅតាមពីទៅគ្នាចាំហ្នឹងទៅ
แล้วก็โยนนี่3 ขวด
3 ปี3 ปีណា3 ปี
โยนเลขไปเนี่ย3 ปีมาเนี่ย
เยอะ3 ปีนะ
เนี่ยลงมาเสียใจเลยใหญ่ไหม อันนี้หม้อก็ใส่ถุงเลย
โอ้ย ដាក់ថងមក
ไป เดี๋ยวไปดู ไปดูเดี๋ยว ที่เราเปลี่ยนดูนี่เลย บางทีเขากินนะ มือสองเจ้า เขากินเข้าไปเด้อ
พอแล้ว
จ้ะ เจ๊มาไป
ทำไมกินในห้าง
เอ๊ะ ทำไม กินในห้าง ทำไม ทำไม กินที่ไหนแล้ว
มันเป็นนักมา
ตอนนี้ โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะเจ๊ ขอบคุณค่ะจ้า
จำเป็นโอยมา
ได้ถุงใบถุงกระเป๋าให้ลูกก็ถือ
ไม่ ส่งตัวเดียวไม่ได้เบิ่งสองเทื่อว่าตัวน้อยหรือตัวใหญ่ เพิ่นใส่เดียวกันได้เว้ย เข้ามาสิเป็นตะกี้ซะเลย อย่านักกว่าลาวอยู่ กินข้าวแล้ว แม่กินข้าวยัง ยัง บ่รู้หนึ่งปีก่อน นี่ได้ในหนังเนี่ย แม่กินข้าวยัง ผมก็จะถามยัง เป็นเบา
คือเฮ็ดข้าวให้แม่กินนะ เรากินไปแล้ว
ไปแล้ว ข้าวมันเป็นไปได้เลย ขนาดหมู่ๆ เพิ่นก็เห็นกระสอบเพิ่นก็ยังตกใจเลยบางทีนะ
จะเบิ่งกัน เอามาทีละหน่อยเนาะ
เบิ่งสั่งของเนี่ยก็เพิ่นก็ตกใจว่าเพิ่นสั่งของหลายแท้ เยอะมาก เพิ่นว่า อ้าว ถ้าอยู่ก็แค่ลงไปเก็บ
เนาะ ก็เราถือมามีแต่ถุงน้อยๆ เนาะ มารวมกันมันก็หลายตัว
เพิ่นเห็นกระสอบเพิ่นยังย้านเนาะ